สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลีกาอัปเดตนะครับ อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้พูดคุยกันถึงเรื่องราวของเรอัลมาดริดนะครับ หลังจากที่ชาบิ อลอนโซนำทีมลงประเดิมสนามเกมแรกอย่างเป็นทางการในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกานะครับ ในเกมรอบแบ่งกลุ่ม H นะครับกับอัลฮิลาล ผลออกมาเสมอกัน1-1 ก็ถือว่าน่าผิดหวังหน่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพลาดจุดโทษในช่วงนาทีสุดท้ายทำให้มาดริดชวด 3 คะแนนไปแบบ ฉิวเฉียดเลยนะครับอย่างไรก็ตามถ้ามองกันที่ภาพรวมยังเหลืออีก 2 เกมนะครับกับปาชูก้ากับเรดบูลซาลบวกซึ่งว่ากันตามศักยภาพแล้วมาดริดเหนือกว่า โอกาสที่จะผ่านรอบแบ่งกลุ่มกลุยทางไปถึงรอบลึกๆหรือการคว้าแชมป์เนี่ยก็ยังเปิดกว้างอยู่สำหรับเรอัลมาดริดนะครับ อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากผลการแข่งขันแล้วสิ่งที่แฟนๆทั่วโลกจับตามองกันอย่างมากเลยก็คือวิธีการเล่นครับ วิธีการเล่นของเรอัลมาดริดชุดนี้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน คือหลังจากที่อลอนโซเข้ามานะครับทุกคนก็จินตนาการคาดหวังถึงการเล่นที่สวยงาม ลื่นไหลนะครับ มีความเข้มข้นในการเล่นนะครับมีการครอบครองบอลที่ดีมีวิธีการเข้าทำที่เน้นในเรื่องของความเป็นทีม ซึ่งแตกต่างจากยุคของคาร์โล อันเชล็อตติอย่างชัดเจนในยุคของคาร์โล อันเชล็อตติเนี่ยนะครับ บอลของมาดริดจะเน้นเรื่องของการ transition แล้วก็ direct โดยใช้พรสวรรค์ของผู้เล่นเกมรุกไม่ว่าจะเป็นโรดริโก้ คลียัน เอ็มบัปเป้โดยเฉพาะวินิซิอุส จูเนียร์เป็นตัวกำหนดทิศทางความเป็นไปในการเล่นในพื้นที่สุดท้ายของคู่ต่อสู้ส่วนเกมรับก็จะมักเล่นในระบบ low block นะครับตั้งรับต่ำให้คู่ต่อสู้เดินเข้ามาหลังจากนั้นเมื่อตัดได้ก็จะ transition ไปให้ตัวรุก เล่นในพื้นที่สุดท้ายซึ่งแน่นอนครับ ยุคหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งมัน success มาก แต่กับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนอกเหนือจากการเตรียมแผนงานที่ไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าบอลของคาร์โล อันเชล็อตติมันก็มาถึงจุดตีบตัน มาถึงจุดที่มันไปต่อไม่ได้มาดริดจึงต้องการการเปลี่ยนแปลงครับจากบอล transition มาเป็นบอลเกมอย่างชาบี อลอนโซอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นใน เกมกับอัลฮิลาลมันยังไม่ใช่ภาพที่ ชาบี อลอนโซอยากเห็นแน่ๆนะครับ ชาบี อลอนโซยังต้องเรียกได้ว่าแก้นิสัย นะครับที่ แย่ๆของนักเตะมาดริดอยู่เรียกว่าเป็น bad habit นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาอย่างติโบกุ๊กตัวก็พูดบอกว่าก็อยู่กับคาร์โล อันเชล็อตติมา4ปีมันก็ต้องติดนิสัยบอลแบบอันเชล็อตติอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ต้องค่อยๆแก้ไปนะครับ เกมในครึ่งเวลาแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ดีนะครับ บอล มาดริดเสียง่ายนะครับเมื่อได้มาแล้วก็ไม่ค่อย control พยายามที่จะ เล่น direct มีความอดทนต่ำนะครับพยายามที่จะเปิดเกมรุกเข้าใส่นะครับแล้วก็ ในแง่ของการเล่นเกมรับเมื่ออัลฮิลาลผ่าน line pressing line แรกมาได้แล้วเนี่ยพื้นที่เหลือเพียบเลยครับด้านหลังนะครับ สามารถที่จะทำให้อัลฮิลาลเล่นเกมโต้กลับได้อย่างอันตราย เรียกได้ว่า มาดริดเองก็เจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันครับกับการเล่นรับมือเกมรับของอัลฮิลาลเพราะว่าฟังก์ชันเกมรับไม่ดี นักเตะพรสวรรค์ล้นทีมแต่สิ่งที่มาดริดขาดอย่างมากเลยก็คือเรื่องของระบบแล้วก็ระเบียบซึ่งอันเชลติ ไม่ได้วางตรงนี้ไว้อย่างเข้มมากมายนักนะครับและก็เป็นการบ้านของทางด้านชาบี อลอนโซที่ต้องเข้ามาปรับครึ่งเวลาหลังทีมดูดีขึ้นนะครับ เดินเข้าหามีการแย่งบอลมีความเข้มข้นมากขึ้นมีเรื่องของการ control บอลมากขึ้นมีการหยุดเบรกช่วงสั้นๆนะครับในการเก็บบอลครองบอลอยู่กับที่ เพื่อเป็นการจัดระบบระเบียบเป็นการสร้างพื้นที่สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งถือว่ามีแนวโน้มที่ดีแนวโน้มที่ดีในที่นี้สำหรับผมหมายถึงว่านักเตะฟังชาบี อลอนโซครับ คือผลที่ออกมามันยังใช้ไม่ได้หรอกนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่น่าชื่นใจก็คือนักเตะยอมที่จะทำตามพยายามที่จะปรับเปลี่ยนสไตล์วิธีการซึ่งตรงนี้นะมันเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะว่าหลายกุนซือนะครับก่อนหน้านี้ที่เข้ามาทำงานกับเรอัลมาดริดแล้วก็เป็นกุนซือที่ เรียกได้ว่าเน้นในเรื่องของแท็กติก 3-4 คนไม่ค่อย success นะครับไม่ว่าจะเป็นราฟาเบนิเตสไม่ว่าจะเป็นมาเรีย ลุยส์เปเยกรินีหรือว่าจะเป็นยูเลนโลเปเตกีพวกสายวิชาการ ไม่ค่อยถูกโรคกับนักเตะมาดริดเท่าไหร่แต่พอมาในยุคของชาบี อลอนโซ เหมือนว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นนักเตะตอบสนองมากขึ้นนะครับมีอีโก้น้อยลงซึ่งก็ต้องยอมรับว่านอกเหนือจากความสำเร็จใน เวทีบุนเดสลีกากับเลเวอร์คูเซ่นแล้วเนี่ยนะครับอลอนโซก็ยังมีภาพลักษณ์ความเป็นสุดยอดนักฟุตบอลซึ่ง นักเตะมาดริดให้การยอมรับด้วยนะครับอ่ะเกมแรกผ่านไปยังไม่น่าประทับใจนักนะครับยังติดนิสัยเดิมๆจากยุคของคาร์โล อันเชลติอยู่แต่ ครึ่งหลังกับอัลฮิลาลเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนักเตะตอบสนองสิ่งที่ชาบี อลอนโซร้องขอนั่นคือสิ่งที่เป็นแง่บวกมากๆสำหรับเกมแรกในสีเสื้อเรอัลมาดริดของชาบี อลอนโซครับ